สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับประสบการณ์การซื้อบ้านที่ออสเตรเลียนะครับ หลังนี้จะเป็นบ้านหลังที่3นะครับที่ผมซื้อที่ออสเตรเลีย ซึ่งหลังนี้ผมก็ กำไรตั้งแต่แรกเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ คือ ตอนที่ผมซื้อหลังแรกอะผมก็ไม่รู้ว่าเราควรจะมีเงินสำรอง แต่จริงแล้วอะเงินสำรองอะสำคัญมากก็คืออย่างน้อยอะเราต้องมีเงินสำรองในบัญชีของเราอะ ที่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะครับ8เดือนขึ้นไป อันนี้จะปลอดภัยมากสบายๆเลยครับซื้อบ้านหลังที่2ได้สบายๆ โอเคครับเรามาเข้ากันเลยนะครับ อันดับที่1เลยก็คือ พอหลังจากที่เรามีเงินสำรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเช็คความสามารถในการกู้ก่อนเช็คยังไงก็ เราอาจจะโทรหาแบงค์หรือว่าเราอาจจะโทรหาโบรกเกอร์นะครับ แบงก์กี่แบงก์เราโทรหาได้หมดเลยว่าคือบอกเขาว่า ผมอยากเช็คความสามารถในการกู้นะครับว่าผมสามารถกู้ได้เท่าไหร่ พอหลังจากเรารู้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะจริงๆเราเช็คหลายๆแบงก์ก็ดีนะครับเพราะว่า คือบางแบงก์ก็ให้น้อยบางแบงก์ก็ให้เยอะ นะครับ พอหลังจากที่เรารู้ความสามารถในการกู้แล้วเนี่ย เราก็จะมาหาซื้อบ้านกัน นะครับ คืออันนี้สำคัญมากเลยในการซื้อบ้านอ่ะเป็นสำคัญมากๆเลยว่าเราจะได้บ้าน ราคาไหน มันจะอยู่รอดไหมปล่อยเช่าได้ไหมสำคัญมากๆเลยก็คือ วิธีของผมทำนะครับผมหาซื้อบ้านในทำเลเกรด A แล้วก็ต่ำกว่าราคาตลาด อ่ะทำไมต้องเป็นทำเลเกรด A นะครับ คือทำเลเกรด A เนี่ยคือแบบทำเลเกรด A หมายความว่ามันเป็นแหล่งที่ คือคนเขาชอบอยู่กันนะเช่นใกล้ห้างใกล้โรงเรียน ใกล้สถานที่เล่นต่างๆอะไรประมาณนี้ครับใกล้โรงพยาบาลด้วยอะไรเงี้ยครับ คนก็ชอบอยู่แถวๆนี้กัน นะครับ ให้ผมคิดว่านะครับไม่เกิน5กิโลนะครับถ้าเลย5กิโลขึ้นไปเนี่ย น่าจะเป็น เกรด B และหรือ B บวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทำไมเราต้องซื้อทำเลเกรด A นะครับ เพราะว่าราคานะครับใครๆก็ชอบอยู่กันราคาก็เลยขึ้นไวหนึ่งนะครับสอง เวลาเราปล่อยเช่าเนี่ยก็ปล่อยเช่าได้ง่ายใช่ไหมครับใครๆก็ชอบอยู่แถวๆนั้น นะครับ แล้วทำไม ราคา ต้องให้เราซื้อได้ต่ำกว่าราคาตลาด นี่แหละครับอันนี้แหละอันนี้คือทริคเลย ที่ผมซื้อที่ ควีนส์แลนด์นะครับคือจริงๆแล้วอ่ะผมซื้อรอบออสเตรเลียเลยทุกเมืองเลยผมจะโทรหาทุก agent ทุกบ้านทุกหลังที่ผมมีความสามารถในการกู้อยู่ผมก็ไปเดียวเขาเลยนี่คือวิธีของผมง่ายๆเลย ผมไปเดียวกับเขา ว่า เนี่ยครับ ความสามารถผมเท่านี้ ผมซื้อได้ไหม สมมุติว่าราคาบ้านเขาขายอยู่ สมมติว่าราคาตลาดอ่ะเขาขายอยู่ 350,000 ผมก็เลยบอกเขาว่า เนี่ย ผมมีความสามารถแค่นี้ครับ ได้ไหมครับ อ่ะบางเจ้าก็ให้ บางเจ้าก็ไม่ให้ นู่นนี่นั่น ผมโทรจนกว่าผมจะได้ และผมก็ได้มันมาจริงๆ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอนท้ายนะครับว่า ที่ไหน แล้วตอนเนี้ยราคาตลาดเท่าไหร่ และผมซื้อมาเท่าไหร่ โอเคนะครับ เมื่อกี้ถามว่าทำไมต้องต่ำกว่าราคาตลาด ก็คือหนึ่งเวลาเราปล่อยขายอ่ะมันจะปล่อยขายได้ง่าย แล้วไม่ติดมือ สมมุติว่าคือไอ้บ้านข้างๆเราอ่ะเขาซื้อมาราคา350,000แล้วเขาก็อาจจะปล่อยขายสัก400,000อะไรอย่างนี้ครับ เพอเอิญเราซื้อมาแค่300,000เราได้กำไรตั้งแต่แรกแล้วก็ขายแค่350,000ไหวไหมครับ <laughs> นี่แหละครับคือ trick โอเค พอหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ อันนี้ก็สำคัญพอๆกันเลยก็คือ ใน area นั้นน่ะค่าเช่ามันต้องสัมพันธ์กับค่าผ่อนบ้านนะครับ อาจจะน้อยกว่านิดหน่อยค่าผ่อนบ้านได้ อันนั้นก็คือยังไงเราก็ได้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่จะดีกว่านะครับ ถ้าเราหาได้ให้มัน cover ค่าเช่า แต่ก็สำหรับผมไอ้หลังเนี้ยแรกๆอ่ะก็คือตอนนั้นผมซื้อดอกเบี้ยมันแค่นี้ใช่ไหมครับตอนนี้มันดอกเบี้ยมันเพิ่มมาประมาณนี้ ส่วนบ้านหลังเนี้ยมันก็เข้าเนื้อของผมมาประมาณอาทิตย์ละ ไม่ใช่อาทิตย์ละเดือนเดือนละประมาณ100หรือ200เหรียญแต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าผมได้กำไรหลายหมื่นตั้งแต่แรกแล้วครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่า บ้านไหนที่ผมที่ควีนสแลนด์ที่ผมซื้อมานะครับ คือมันอยู่ในก็คือออกมานอกเมืองนิดนึงนะครับ ในบริสเบนควีนสแลนด์นะครับ คือเว็บไซต์ที่ผมดูเนี่ยเป็นเว็บไซต์ธรรมดาเลยโดเมนเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ มองเห็นไหมเอ่ยโอเค คือหลังเนี้ยผมซื้อมาแค่260,000ตอนนี้ข้างๆเขาขายไป350,000แล้ว ภายในระยะเวลาไม่ถึงปี โอเคนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทักได้นะครับ สวัสดีครับ